สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมEP นี้เราอยู่ที่ EP ที่ 570 นะครับผมเป็น AAI แล้วก็ ASIAN นะครับผม สองตัวนี้เพื่อนขอเข้ามานะครับผมแล้วก็มี KCE HANA กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่เพื่อนขอเข้ามานะครับผมแล้วก็เป็น Talk about short selling นะครับผมมี Set Index LH SHR บ้านปูแล้วก็ IPL เป็น EP ที่ 3 อาทิตย์นี้มี 3 คลิปนะครับ นะฝากติดตามกันด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ AAI นะครับAAI นี่คือ pattern ที่ผมแกะออกมา สำหรับ AAI เราเริ่มกัน AAI เนี่ยผมจำได้เลยว่าเอ้ยตอนนี้ EP ที่เท่าไหร่ EP ที่ 29 ผมจำได้เลยว่าอยู่ในอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะย้อนไปดูได้นะไปไล่ดูคลิปได้คลิปก่อนหน้า EP ที่ 1 EP ที่ 2 เนี่ยเราอยู่แถวนี้กันจริงๆนะเพื่อนๆแต่ว่าผมลง detail ข้างในนะมันจะมี last x wave มี ascending triangle อยู่ในนี้แต่ว่าด้วยที่ผมย้ายมาแพลตฟอร์มนี้เพื่อลด detail พวกนั้นออกแล้วให้มันมองโครงสร้างภาพรวมได้ง่ายๆผมก็ดึงออกนะแล้วก็ทำ โครงสร้างแบบ clean ให้เพื่อนๆเห็นว่ามันขึ้นมาแบบไหน สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าเนี่ย มันขึ้นมาขึ้น5เนี่ยแถวๆ60 6 บาท 65 ตังค์เนี่ยขึ้นมายังไงเนี่ยกลับย้อนไปดูได้เลยนะครับ20 กว่า part เนี่ยนะไปดูความเป็นไปเป็นมาได้เลยเพื่อนๆจะรู้ว่า ต้นเทรนมันเป็นยังไงเราแกะหุ้นกันแบบไหนแกะกราฟกันแบบไหนมันถึงมา จาก2บาทกว่าๆเนี่ยนะครับ2บาทกว่าๆ3บาทเนี่ย ขึ้นมา6บาท65ตังค์6บาท70ตังค์เนี่ยมันมายังไงกลับย้อนไปดูได้นะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ย้อนมาให้ดูว่าเนี่ย AAI เนี่ยขึ้นมาทำคลื่น1ย่อคลื่น2คลื่น2ลงมา ABC แบบซิกแซกนะครับ โดยที่เขาเป็นซิกแซกคลื่น3เนี่ยมันเลยไม่ bullish เท่าไหร่มาแล้วก็มากระแทกเส้น EMA 200 ด้วยนะครับ นะ คลื่น4นะครับในเมื่อคลื่น2เป็นซิกแซกแล้วคลื่น4ต้องเป็น correction phase A B C คลื่น4จบตรงนี้นะ สำหรับใครที่แบบนับคลื่นใหม่ๆอาจจะแบบ4ตรงนี้อ๋อ4ตรงนี้ไม่ได้มัน overlap หัวคลื่นหนึ่ง ต้องรอต้องดูข้างในด้วยว่า A B C เนี่ยมันจบยังไงเนี่ยคลื่น C จบตรงนี้นะครับ ไม่ overlap หัวคลื่นหนึ่งนะเดี๋ยวผมตี horizontal line ให้ดู เนี่ยเห็นไหม หัวคลื่นหนึ่งอยู่ตรงไหนดูตรงเมาส์นะเนี่ยหัวคลื่นหนึ่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหม จุดสิ้นสุดคลื่น4ตรงไหนอยู่ตรงนี้ ไม่ overlap ลงมาพอดิบพอดี ตรงนี้เป็น impulse wave ครับ ส่วนคลื่น 4 เนี่ยเขาทำ correction flat นะครับอยู่ในกลุ่มของ strong B คลื่น C ลงมาแถวๆ 50% ของระหว่างคลื่น A ไปคลื่น B ตรงนี้เขาเรียกว่า running flat คลื่น 5 มันเลย bullish ไง เนี่ย นะครับ จบคลื่น 5 ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5คลื่น 2ทำซิกแซกคลื่น 4ทำ correction flat ทั้งหมดนี้เนี่ยเขาเรียกว่า impulse wave นะเพื่อนๆนะครับ พอจบคลื่น 5 เขาก็ลงมาทำ correction A B C เด้งขึ้นไป X นะครับ ทำไมใส่ X ล่ะทำไมไม่นับ 1 2 แล้วไป 3 อ่ะ อ้าว ก็เผื่อมันทำ X แล้วมันย่อหลุดลงมาเราก็จะได้ A B C ต่อเป็น small x wave ไง แต่ในเมื่อเขาไม่ทำโลใหม่ตรงนี้ก็อาจจะเป็นคลื่นหนึ่งได้นะครับ นะ เนี่ย 1 2 3ก็ว่าไป4ก็ว่าไป5ก็ว่าไปนะ เนี่ย นะครับเขาอาจจะขึ้นมาแบบ impulse wave เป็นไซเคิลใหม่เลย ก็เป็นได้นะครับ สำหรับ AAI นะครับ ส่วนคลื่นข้างในเดี๋ยวเรามานั่งแกะกันอีกทีหนึ่งเนี่ย มันมีโอกาสนะ เพราะฉะนั้นแนวต้านใกล้ๆของ AAI นะครับผมก็อยู่ที่7 บาท 7 บาท 50 8 บาท 35 แล้วก็9 บาทนะครับ นะ คลื่น1ตรงนี้คลื่น2อาจจะไม่จบตรงนี้ก็ได้ คลื่น2อาจจะมาจบแถวนี้นะครับ นะ คือ เราต้องแกะคลื่นก่อนนะครับเพื่อนๆ นะ เขาอาจจะ มีคลื่นย่อยข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย เป็น strong B แหละที่แน่ๆ เด้งขึ้นมาอาจจะทำเป็น running flat เนี่ย ตรงนี้แล้วไปขึ้น3เลยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมาแกะกันอีกทีหนึ่งนะครับที่ผมใส่ X ไว้เนี่ย เพราะตอนนั้นมันยังไม่ชัวร์แล้วเขาก็ไม่ผ่าน 61.8% ไงมันมีโอกาสที่จะลงต่อแบบ small x wave นะครับแต่ตอนนี้เขาไม่ทำโลใหม่แล้วก็มอง1 2 3 4 5 ได้แบบ impulse wave นะครับ นะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราต้องดูก่อนคลื่น2เนี่ยมันก็ต้องมี3คลื่น นะครับ ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมแกะไว้เนี่ยถ้าคลื่น2ทำ correction flat เนี่ย แล้วมันทำแบบ running flat อยู่ในกลุ่มของ strong B เนี่ยคลื่น3เนี่ยมันก็มีโอกาสมาจบอยู่แถวๆ8.35 บาท 8.40 บาทตรงนี้ได้ นะครับ นะคลื่น5ก็อาจจะมาจบแถวๆ9บาทได้ก็มาลุ้น high เลย new high เลยสำหรับ AAI นะครับนะ ส่วนแนวรับของเขาตอนนี้เดี๋ยวทิ้งแนวรับไว้ อยู่แถวๆ5.15 บาท แถวๆนี้ นะครับ แต่แนวต้าน7บาทเนี่ย มีโอกาสขึ้นมาจบคลื่น B ได้นะครับ อันนี้คือผมไกด์ไว้นะRSI เนี่ย ขึ้นมาทำ overbought แล้วด้วย ใน Time Frame Day สำหรับ AAI นะครับ เขาน่าจะย่อลงมาจบคลื่น2เนาะ เอ้า นะ เขาน่าจะลงมาจบคลื่น2นะครับ RSI เนี่ยก็น่าจะทิ้งดิ่งลงมา ไม่มากก็น้อย พอจบคลื่น2เขาจะไปคลื่น3ต่อนั่นเองนะครับสำหรับ AAI อันนี้คือ ผมไกด์ไว้นะ ย้ำอีกนะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม เพื่อนๆเอาไป adapt ใช้กับแผนเทรดตัวเอง นะครับอีกทีหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ชี้นำนะครับ เนาะดูเป็นไกด์เนาะแล้วเพื่อนๆก็ ไปหา Fundamental มาประกอบเนาะ ลองวางแผนเทรดดูนะครับผมนะ เอาไอเดียของผมเนี่ยไปเป็นไกด์แล้วสานต่อนะครับให้ตัวเองมีระบบเทรดของตัวเองเนาะ โอเค ตัวต่อไป ASIAN นะครับ มาต่อกันที่ ASIAN นะครับผมนะแม่ลูกคู่นี้นะครับผม ASIAN เนี่ยหลังจากที่เขาลงมาทำ มาจบรอบนะครับผม นะ เราก็เริ่มที่จะนับขึ้น1 2 3 4ตอนนี้เขา น่าจะจบขึ้น4ไป นะครับ แล้ว เหลืออีกคลื่นหนึ่งก็คือคลื่น5อันนี้เท่าที่ผมแกะนะครับ โอ้มีปันผลด้วยนะครับ 0.43 นี่ไงนี่ไง อันที่จ่ายปันผลวันที่6กันยา ผมไปจ่ายปันผลเขาไงหุ้นมันเลยใช้เวออกมาเนี่ย เขาได้ปันผลแล้วเขาก็ take profit หรือเปล่า โอ้ยตาย แนวต้าน ของ ASIAN ตอนนี้กลายเป็น 9.40 บาทอยู่แถวเนี้ย คือขึ้น1ย่อ2เนี่ย ไป3ย่อ4เห็นหรือยังโครงสร้างอันนี้ผมยังมองว่าเขาทำ impulse wave อยู่นะ ขึ้น1เนี่ย ทำ correction flat A B C นะครับผมเป็น irregular flat เนาะแล้วก็เปี้ยงขึ้นไป ทำขึ้น3ขึ้น3นี่ย่อลงมา A ขึ้น B ไม่ใช่ตรงนี้นะ ขึ้น B เนี่ยเขาฟอร์มตัวเป็น symmetrical triangle A B C D E เห็น ตัวหนังสือสีส้มนี่ไหมA นะ B C D E นี่คือ symmetrical triangle สามเหลี่ยมที่ เอียงไปด้านข้างนะครับไม่ได้ขึ้นตรงไม่ได้ขึ้นข้างบนหรือไม่ได้เอียงลงล่าง ถ้าเอียงไปด้านข้างแบบนี้เขาเรียกว่า symmetrical triangle เพียงแต่มันเป็น symmetrical triangle แบบ bearish คลื่น E ข้างในมันจบตรงนี้ทิศทางมันก็เลยร่วงลงมา แล้วมาจบคลื่น4พอดีตรงนี้1 2 3 4เห็นไหมครับ ผมมองว่า ASIAN เนี่ยจบคลื่น4กราฟ ASIAN ดูยาก ต้องบอกอย่างนี้นะครับ แต่ในเมื่อเขาจบคลื่น4แบบนี้นะครับผม แสดงว่าถ้าเขาจบคลื่น4เนี่ยอย่างที่ผมแทงไว้นะแสดงว่าเหลือคลื่น5 Target ผมมองไว้ที่13 บาทเลยนะ อีกแนวต้านหนึ่ง12 บาท 30ขึ้น5ควรจะจบแถวๆนี้12 บาท 30 13 บาท นะครับ น่าจะไปได้ สำหรับคนเล่นสั้นนะ เอามันก็มีไอเดียอยู่ เราแกะกราฟมาเนี่ย เราพอที่จะคาดคะเนได้ว่าตอนนี้เขาอยู่บริเวณคลื่น4กำลังจะไปคลื่น5ใช่ไหม ก็แบบนี้เลย เนี่ย ตัดขาดทุนในแถว8บาท60ตังค์นะครับ เข้าแถว9บาท40มา take profit แถว12บาท30ตังค์ นะ ถ้าสมมุติเพื่อนๆมันผิดทางจริงๆเรามาตัดขาดทุนอยู่แถว8บาท8บาท50เนี่ยแถวๆนี้เนี่ย8บาท50 8บาท55เนี่ย แถวๆนี้เนี่ยเพื่อนๆจะขาดทุนอยู่ประมาณ 8% เสียไป80ตังค์ จากราคาที่เข้าได้แถว9บาท40นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราแทงถูกทางเราคาดคะเนถูกทางตอนนี้ขึ้น4ไปขึ้น5นะครับเขาอาจจะมี ปัจจัยพื้นฐาน บวกเข้ามาข่าวบวกเข้ามามีเซนติเมนต์อะไรบางอย่าง เป็นบวกเข้ามานะครับผมนะ เขาอาจจะวิ่งจบขึ้น5แถวๆ12บาท30ตังค์หรือ13บาทก็ได้ ถ้าเกิดเขามาจบขึ้น5แถวๆ12บาท30ตังค์เพื่อนๆได้ 30% ส่วนต่างราคา2บาท90ตังค์ นะครับอันนี้แผนเทรด ASIAN เล่นสั้นเลยนะครับ ก่อนหน้า RSI ทำ Bullish Divergence ด้วย เห็นไหมเนี่ย Indicator RSI Divergence เนี่ย RSI Divergence Indicator ของ Trading View เนี่ยจับสัญญาณได้ด้วยบริเวณจบคลื่น C เนี่ย นะ ก็ น่าเล่นสั้นอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ ASIAN นะครับ พอมันจบขึ้น4นี่ นะครับถ้าเขาทำ Impulse Wave อย่างที่เราแทงไว้ต้องไปขึ้น5ใช่ไหม นะครับ หรือ อาจจะ เฮ้ย ผ่าน ขึ้น3ขึ้นมานี่ก็ผมก็ take profit แล้วก็11บาท20ตังค์ เอาแบบใกล้ๆแค่นี้ก็ได้นะครับสำหรับคนไม่ต้องการความเสี่ยงสูงเอาแบบสั้นๆใกล้ๆก็ 19% 19.15% ก็บาท80ตังค์ส่วนต่างราคา นะครับ <coughs> เลือกเอาเลยนะ หรืออาจจะ ตัดขาดทุนลึกกว่านี้ก็ได้ถ้าแบบรับความเสี่ยงได้สูงเนาะหรืออาจจะตัดขาดทุนแคบกว่านี้ก็ได้ถ้ารับความเสี่ยงน้อยๆนะครับ อันนี้ก็มาแชร์ไอเดียเนาะสมมติว่าถ้าอยากเล่นสั้นมันก็มีจังหวะเล่น ไม่ใช่แบบเปิดสตรีมมิ่งขึ้นมาในมือถือแล้วก็เอ้ยมันวิ่งช่องไอ ช่องสองช่องเข้าไปเลยดีกว่า มันไม่ได้เพื่อนเนี่ยมันต้องเข้ามาดูบริบทของมันก่อนนะครับ ดูปัจจัยอย่างอื่นเนี่ยประกอบด้วยนะครับ นะ เปอร์เซ็นต์โอกาสชนะเรามันถึงจะมีนะครับ ถ้ามันจะขาดทุนเนี่ย มันต้องขาดทุนน้อยถ้าสมมุติมันถูกทางเนี่ย ความคุ้มค่าในการ take profit มันก็ต้องเยอะกว่านะครับนะ เราถึงจะได้อยู่รอดในตลาดนี้ ไปด้วยกันนานๆอันนี้ก็มาแชร์นะครับถ้าชอบใจก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ2ตัวนี้ โอเค EP ที่570ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ AAI แล้วก็ ASIAN นะครับเนาะยังเหลืออีก2คลิปนะครับถ้าเพื่อนๆว่างก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม EP ที่571กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ EP ที่572 Talk about Short Selling นะครับ LHSR บ้านปูแล้วก็ IVL เนาะมี Set Index ด้วยนะ เทียบกับ US ดอลลาร์เทียบกับไทยด้วยตอนนี้ค่าเงินบาทก็อยู่ที่ 33.66 อ่อนตัวขึ้นมาค่าเงินบาทอ่อน มีผลบวกกับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับมีผลบวกยังไงเข้าไปฟังคลิป EP ที่571นะครับได้นะโอเคสำหรับคลิปที่ EP ที่570ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม เพื่อนๆถ้าอยากขอหุ้นเข้ามาอยากให้ผมเปิดกราฟแบบนี้แชร์ไอเดียแบบนี้ย้ำว่าแชร์ไอเดียเนาะก็ขอกันเข้ามาได้นะครับอย่าขอเยอะนะทำไม่ทัน <laughs> ขอเข้ามาน้อยๆนะครับเดี๋ยวผมทยอยทำให้นะครับผมโอเค ก็ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยสุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ